ครับพ่อแม่ไปราชการบ่อย นะครับ ก็มีพี่สาว พอพ่อแม่ไม่อยู่พี่สาวก็เป็นผู้เลี้ยงดู นะครับ ซึ่งวันนี้ก็พี่สาวก็มาทำหน้าที่ก็อยากขอบคุณพี่สาวของอาจารย์สุริรัตน์ทองสุขนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าก็เป็นแม่คนที่สองของผมซึ่งผมรักมาก นะครับ ส่วนในตัวผมเองที่จะอยากเกริ่น ทำไมมาอยู่ราชบุรีได้นะครับ วิถีชีวิต คือมารับราชการทหารคำแรกไม่รู้จักเลยจังหวัดราชบุรี มาวันแรกนะครับมาฝึกมาเรียนออกมาคำแรกที่ได้ยินและติดหูอยู่ตลอดเวลาก็คือ หวงแหนถิ่นกำเนิด เกิดเป็นชาวราชบุรี แต่ผมมักจะพูดกับน้องๆที่เล่นกีฬาอยู่ด้วยกันว่า ถึงแม้ผมจะไม่ใช่ลูกบ้านเกิด แต่ผม รักสโมสรราชบุรี รักชาวราชบุรีเหลือเกิน นะครับผมพูดเสมอ ซึ่งพิษณุโลกเนี่ย มีแม่น้ำน่านไหลผ่านกลางเมือง บ้านเราเหมือนกันครับแม่น้ำแม่กลอง นะครับและสิ่งหนึ่งที่ที่บอกได้เลยว่านำพาเรามาเจอกันเนี่ย คือไม่ใช่ทางทหารครับทางด้านกีฬา ทุกค่ายทหารทุกกองร้อยมีสนามกีฬา ชีวิตลูกทหาร พ่อมาอยู่บ้านพ่อไปชายแดนบ้าง เหงาเย็นกลับมาจาก โรงเรียนไปสนามกีฬาที่ข้างกองร้อย ตลอดทุกวัน นะครับ พอมารับราชการอยู่ที่นี่ก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นะครับให้มาทำกีฬา นะครับ ไปกีฬาแห่งชาติบ้าง ไปงานของสโมสรบ้างก็ได้มีโอกาสรู้จักกับเจ้าสาว ซึ่งเห็นครั้งแรก ที่นครศรีธรรมราชเกม มาจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้นักฟุตบอล ผมก็แอบมอง มองอย่างเดียวนะครับผู้ชายทุกคนที่ปากดี ถ้าไม่ได้คิดอะไรปากดีทุกคนครับ แต่เวลาที่เรารักเขาจริงๆผมมองนิ่งอย่างเดียว มองให้เขารู้ว่าเรารักเขา แล้วก็ คือ ผมเป็นคนกีฬา แล้วมาได้กับคนกีฬา มันแมทกันครับ ขอบคุณครับ
โอ้ เจ้าบ่าวของเรานะครับไม่ต้องสัมภาษณ์เลยนะครับเอ่ยความในใจเสร็จสรรพ ผมก็ยังไม่รู้จะสัมภาษณ์ยังไงนะครับโชคดีเจ้าบ่าวช่วยพิธีกรนะฮะทำให้เราทราบถึงความรักที่มาที่ไปของทั้งสองนะครับเป็นที่น่ายินดีและเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้จ่าปุ้ยก็คงจะไม่หนีจากราชบุรีแล้วนะฮะหลังจากที่มารับราชการตอนนี้ก็คงจะ ลงหลักปักฐานที่นี่แน่นอนนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับนาวาระที่สองหนุ่มสาวในวันนี้ได้ นำพา ก้าว ที่จะนำพาชีวิตทั้งสองไปสู่จุดหมายนั้นเชื่อเหลือเกินว่าต้องการกำลังใจความเมตตาจากท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านในวันนี้ที่เดินทางมาพวกเราทุกคนก็พร้อมนะครับที่จะคอยเฝ้าดูและเป็นกำลังใจให้กับนาวารักลำนี้ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ท่านผู้อีกครั้งหนึ่งครับ ครับเชิญคู่บ่าวสาวได้ต้อนรับท่านผู้ใหญ่ท่านผู้มีเกียรติตามชายชาติด้านล่างครับ วันนี้แม้ว่าอากาศ
เธอดังจุดหมาย สุดท้ายของนักเดินทาง เมื่อเจอเธอแล้วก็ไม่อยากเจอใคร ไม่มีใครอีกแล้วที่มีความรักจริงใจ เท่ากับเธอที่ให้ฉัน